สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบมาพ้อกับดอลล่าร์มื้อนี้ในวันที่เก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้นะครับก็สิเอาตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับผมผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะครับตัวเลขที่สินำมาให้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับฟังในมื้อนี้นะครับเป็นของปู่สำนักสงฆ์นะครับคุณยายเพิ่นได้แวะมาหาตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้นะครับเพิ่นว่าเพิ่นมาเก็บเงินว่าซั่นนะครับเก็บเงินค่ากับข้าวกับน้ำของเพิ่นนั่นล่ะครับบัดนี้เพิ่นก็เลยแวะมาหาคุณแม่ขวัญนะครับแวะมานะครับเพราะว่าตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์นะครับย้ำมาให้คุณยายนะครับเพิ่นเลยอยากมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเพิ่นก็มาแบบฟ้าวๆดอกว่าซั่นสิฟ้าวไปวัดว่าซั่นตอนนี้ก็เจ็ดโมงหนึ่งนะครับผมจั่งใดเรามาลองรับชมรับฟังไปก็แล้วกันนะครับว่าตัวเลขที่คุณยายเพิ่นได้นำมานะครับเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะของปู่สำนักสงฆ์นะครับผม
ตัวใด เอาเกียรติบอกเลขเก่าพร้อมเราทานเอาให้คนฟังซื่อมันเป็นแนวทางของคนเนาะ
เอาโลด เอ้า
ครับ
ก็แม่นตั่ว
อืม
เอาเป็นแนวทาง
เราไป จำศีลภาวนาอยู่เฮียนอยู่ไกลวัดเรานั่งทำวัดอยู่มันห้องแล้วว่า
อืม อืม
นั่งทำวัดมันห้องขึ้นมา ยายพี่ของยายพี่ มันเลยบอกห้าแปดแล้วว่า
ครับ
เอามันแม่นบ่สันเราฟังอีกมันก็บอกอีกห้าแปด
ใช่
ไอ้เสียงเขียดบ่ครับ
มันแอดแอดแอดมันห้องแอะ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 นั่นแหม
ครับอ๋อเขียดอีแอน้อยน่ะบ่ครับ
เออ เออจั่ง
เออ
อั่น นางอิหยังเกาะ นางเทวีบ่
อืม
อั่น อั่น บ้านเราเอิ้น อั่น เขาเจ้าไปเอานี่ เลขเขาเจ้าก็ชอบมีห้าเดะ
อืม
อือ งวดก่อนเขาเจ้าเอาก็ว่าห้า ห้าตัวเดียว
แต่ว่าเลขปูน่ะเพิ่นมานั่นห้าเก้าห้าศูนย์ห้าแปด
อ๋อ
เพิ่นมานำก้น
บัดนี้มันมาตรงกับที่
เออ
ไอ้ได้ยินนี่บ่ครับคุณยาย
เออเออ
ครับไอ้นี่เพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่ครับคุณยาย
ตู้ก็เอาตู้เก่าก็ไปหันเลยเพราะว่าเพิ่นฝันว่าเขาอุ้มไก่มาให้เพิ่นเก้าสองอ่ะ
อ๋อ แล้วตัวใหม่นี่ล่ะครับผม
ตู้ไม่นี่เพิ่นโทรมาบอกเลยตัวนี้
อืมอันนี้เพิ่นโทรมาบอกโทรมาย้ำเลยบ่ครับ
อืมห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นี่
มันก็มีในตัวเก่านำแม่นบ่ครับผม
อืม
ตัวเก่าของเพิ่นห้าเก้าสองเนาะ
ตัวเก้าของกำหาเก้านั่นเด้
ครับผมอ๋อแต่ตอนนี้ตัวเลขของปู่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ
อ่า อืม
ของปู่สำนักสงฆ์มีการเพิ่มเติมว่าง่าย
อืมเติมเข้าเพิ่นเน้นเข้า
ครับ
อันเรามีเท่านั้นล่ะไปวัดก่อนบัด
บ่
อันเขียดเขียดน้อยนี่ฮ้องอยู่ไสก่อนที่ยายว่า
อยู่อันวัดคลองอันเจริญนั่น
วัดยายนั่นบ่
บ่แล้ววัดพุ่นแหมขึ้นไปเทิง
วัดใดเนาะ
หม้องใดครับคุณยาย
หม้องเขาเจ้าเคยบอกเลขถูกดีๆนั่นน่ะ
โอ้วัดวัดคลองเจริญนี่เป็นวัดไปทางหน้าอั่นพวกผสมบ่เหรอ
เออเขาอีสมศรีเออ
แม่นบ่เออ
ว่าเขาอีสมศรีไปจังหันน่ะ
แม่น ไปทางหน้าพวกผสม
อืม
เพราะว่า
อืม
เพิ่นเป็นพระมาแต่หนองคายมาอยู่หั่น
อันเคย เคยไปกับอัน
เจ้าเคยปัวคน
เคยไปกับหมู่
อืม
ว่าเพิ่นเพิ่นไปตั้งวัดอยู่หั้นเคยไปอยู่
ลงเลขลงหยังแม่น อืม
บัดนี้มันเป็นคลองไปนำทางแม่นบ่
อืมเจ้า
ชื่อวัดอิหยังครับคุณยายอยู่หั้น
เขาเจ้าเอิ้นคลองเจริญเนาะ
วัด วัดคลองเจริญ
อืม ครับ
แล้วไปนำคลองน้ำที่อัน
แต่ว่าเจ้าที่เขาเจ้าบอกเลขถูกดีเด้ออยู่หั่นเนาะ
ครับหลังจากที่ได้คุยกับคุณยายแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์ได้มีการเพิ่มเติมมานะครับพี่น้องแล้วก็คุณยายเพิ่นก็ได้เว้าเรื่องที่หมู่เพิ่นนะครับไปจำศีลนะครับวันพระเนาะพี่น้องได้ยินเสียงเขียดฮ้องว่าห้าแปดห้าแปดคือจังอยู่ในคลิปนี่แหละครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วมันมาตรงกันกับตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์นะครับคุณยายเพิ่นก็ได้แวะมาหาคุณแม่ขวัญนะครับเพิ่นก็เลยมาเว้าให้ฟังนะครับมาก็มาแบบฟ้าวๆดอกพี่น้องนะครับก็เลยได้เอาคลิปเสียงของเพิ่นนะครับมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ฟังช่วงหนึ่งช่วงเดียวนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์ทั้งหมดที่มีการเพิ่มเติมมานะพี่น้องเนาะนะครับมักบ่มักก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับผมเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้ล่ะพี่น้องนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับแล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ